โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับ Pokemon Scarlet Violet กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็เป็นอีเวนต์ Tera Raid เจ็ด ดาวอีกแล้วนะครับ ซึ่งคราวนี้นะครับก็จะเป็นอชิเรนนะครับโปเกมอน starter ธาตุน้ำจาก Gen เจ็ด นั่นเอง โดยอีเวนต์นี้นะครับจะมาตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ แล้วก็รอบ สอง วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาโซโล่เจ้าอาชิเรนตัวนี้กันนะครับ โดย detail ของเจ้าอาชิเรนนะครับอาชิเรนเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ Fairy Tera Type ที่มาเนี่ยเป็น Tera Type ธาตุ Fairy เลยนะครับ นิสัยนะครับมาเป็น Modest นะครับ เพิ่ม Special Attack ลด Attack Ability เนี่ยก็เป็น Hidden Ability นะครับ Liquid Voice ทำให้ท่าประเภทเสียงเนี่ยกลายเป็นท่าธาตุน้ำนะครับ ท่าที่ติดมานะครับก็จะมีท่า Moon Blast นะครับ Sparking Area แล้วก็ท่าร้องเพลงกับท่า Psychic นั่นเอง ส่วนโปเกมอนที่เราจะเอาไปโซโล่นะครับก็เป็นเจ้าซาร์โกนั่นเอง โปเกมอนธาตุเหล็กและก็ผีนะครับก็ได้เปรียบเรื่องของธาตุนั่นเอง Tera Type ที่เราจะใช้นะครับจะใช้เป็น Tera Type ธาตุเหล็กเลย แล้วก็ไอเทมที่ถือไปนะครับจะเป็นไอเทม Shell Bell ตีและดูดเลือดเหมือนเดิม นิสัยนะครับใช้เป็น Modest นะครับเพิ่ม Special Attack ลด Attack นะครับ อี วี เนี่ยลงเป็น Special Attack สองร้อยห้าสิบสอง เอช พี สองร้อยห้าสิบสอง นะครับ Ability มี Ability เดียวอยู่แล้วนะครับ Good as Gold ทำให้ไม่โดนท่า Status Move จากโปเกมอนตัวอื่น แล้วก็ Move ที่เราจะติดไปนะครับก็จะมีท่า Buff อย่าง Neti Pot นะครับ แล้วก็ Light Screen เอาไว้ลด damage เวทที่เราโดนนะครับ Metal Sound เอาไว้ Debuff นะครับลดพลังป้องกันเวทของอีกฝั่ง แล้วก็ท่าโจมตีอย่าง Make It Rain นะครับ ก็อย่าลืมไปใส่ พี พี Up นะครับให้ Make It Rain ใช้ได้ถึง แปด ครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Sap Go อย่าลืมเอาไปลงเลเวลให้เต็มร้อยนะครับ แล้วก็เอาไป Hyper Training ให้ ไอ วี เนี่ยเต็มด้วยนะครับ ส่วนวิธีการสู้นะครับผมจะมี step ตายตัวให้เลยนะครับ ก็ถ้าไม่ผิดแผนอะไรตาม step นี้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาถึงปุ๊บเนี่ยก็ใช้ Light Screen ทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อป้องกัน damage เวทนะครับ ลด damage เวทที่เราจะโดนนะครับให้มันเบาลง หลังจาก Light Screen แล้วนะครับ เราจะทำการรอเฉยๆเลยนะครับ ไม่กดอะไรเลยนะครับ รอจนเวลาเนี่ยไปถึงประมาณตัว D นะครับ หรือก็คือรอจนกว่าอาชิเรนเนี่ยจะทำการล้าง status ของตัวเองนะครับ พอเกิด action อย่างนี้นะครับ ก็คืออาชิเรนเนี่ยล้าง status ของตัวเองแล้ว หลังจากนี้เราก็จะทำการ debuff ใส่อาชิเรนนะครับ ก็ใช้ท่า Metal Sound เนี่ยไป สอง ครั้งรวดเลยนะครับถ้าโดน สอง ครั้งรวดเลยก็ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับ step ต่อมานะครับ หลังจากเราใส่ debuff ครบ สอง ครั้งแล้วเนี่ย อีกแค่นิดเดียวนะครับ แป๊บเดียวเนี่ย เราจะโดนล้างสถานะนะครับ พอขึ้น action อย่างนี้นะครับ ก็คือเราโดนล้างสถานะแล้วอ่าหลังจากนี้นะครับ เราก็เริ่มทำการ buff ได้เลยนะครับ ใช้ท่า Neti Pot นะครับทำการ buff พลังโจมตีเวทของตัวเอง ในจังหวะนี้นะครับ เราจะมีเวลา สาม turn นะครับ ให้ทำการใช้ Neti Pot สาม ครั้งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากติดหลับขึ้นมาก็ยอมเสียสละสักหนึ่ง turn นะครับ ใช้ฟังก์ชัน Heal ทำให้หายหลับก่อน พอหมด สาม turn นี้นะครับ เราจะทำการเปิด Light Screen อีกครั้งนึงนะครับ เพื่อลด damage ที่เราจะโดนนั่นเอง หลังจากเปิด Light Screen นะครับ ก็ทำการใช้ท่าโจมตีนะครับ อย่าง Make It Rain สอง ครั้งรวดเลยนะครับ พอตีไปแล้วสองครั้งนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการ buff อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจาก buff เสร็จเนี่ยเราก็จะทำการตีอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากโจมตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ Light Screen เราจะหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ทำการกด Light Screen เอาไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเปิด Light Screen เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการแปลง Tera นะครับ แล้วก็ Make it Rain โจมตีไปได้เลย ซึ่งถ้าเราไม่โดนขัดจังหวะหรือว่าพลาดตรงไหนนะครับ แบบ debuff โดนทุกครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ติดหลับอะไรเนี่ย ก็มันจะเหลือเลือดแค่นิดเดียวนะครับ เราก็โจมตีแค่ทีสองทีก็ชนะแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ลองแก้ตามสถานการณ์แล้วกันนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือวิธีการโซโล่อชิเรนเจ็ดดาวนั่นเองนะครับ ก็ใช้เจ้าซับโกเนี่ยนะครับ คิดว่าน่าจะมีปั้นกันไว้บ้างอยู่แล้วนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจำเป็นแล้วก็นิยมในการตี raid อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ถ้าใครปั้นไว้แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้ step ประมาณนี้สามารถจบ raid ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ คิดว่า Tera Raid เจ็ดดาวเนี่ยคงมีมาสักประมาณเดือนละครั้งนะครับ ก็ช่วงนี้โปเกมอนต้องบอกว่าปีนี้และกันปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเกมโปเกมอนไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเท่าไหร่นะครับ ก็หวังว่าจะยังไม่ล้มหายตายจากไปไหนกันหมดนะครับ โอเค ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research ขอตัวลาไปก่อน บาย